สวัสดีครับ The Present Face โดยผมพัฒนะมรกตศิลป์กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมา พูดคุย กันนอกสถานที่บ้างนี่ในรถนะครับ ก็ ขับในกรุงเทพ เป็นคนกรุงเทพทราบข่าวในช่วงนี้รู้สึกละอายนะครับ ละอายใจ แทนคนกรุงเทพโดยส่วนใหญ่ ที่ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมีพ่อเมือง ผู้ว่ากทมนะครับที่มีความคิดได้สุดยอด เฉียบขาด เฉียบคมจริงๆนะครับกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ โดยบอกว่าเป็นระบบบริหารจัดการน้ำป้องกันน้ำในเนเธอร์แลนด์นะครับ ฟังแล้วไม่รู้ก็ขำไม่ออกนะครับ แต่ระบบที่ใช้ในการอิฐหินปูนทรายต่างๆมาอุดท่อถนนศรีนครินทร์ ที่เป็นข่าวอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่าโอ้คนที่มาโต้ตอบซะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คือด็อกเตอร์ธีรชนนั่นแหละที่ท่าน ก็มีคำนำหน้าว่าเป็นด็อกเตอร์เนี่ยนะครับ แต่กับการที่ท่านออกมาอย่างเงี้ยผมก็อยากจะให้ท่านหาเหตุผลที่มันดีๆกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ในการบอกว่าวิธีการทำไมกทมถึงทำอย่างนี้ และวิธีการนี้ ประเทศไหนใช้บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วระดับแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องสูงขนาดนั้นหรอกนะครับทั่วๆไปถ้าคิดจะทำก็คือเป็นการป้องกันโดยพื้นฐานเอาบ้านตัวเองรอดเอาไว้ก่อนนะครับใครจะเปียกใครจะทุกข์ยังไงเนี่ยช่างมันไปไม่เป็นไร ขอให้บ้านตัวเองรอดไว้โดยเป็นการกล่าวอ้างว่านะครับว่าถนน นะครับต่ำกว่า อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำเลยไม่อยากให้ท่วมอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งฟังฟังแล้วเนี่ยจากเหตุผลตรงนี้แล้วเนี่ยผมว่ามันก็ เป็นเหตุผลที่น่าจะฟังขึ้นเนอะนะครับ ก็ฝากหน่อยแล้วกันผมในฐานะที่เป็นคนกรุงเทพคนหนึ่งเนี่ยนะครับ รู้สึกอายนะครับเวลาที่จะไปจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพเนี่ย แล้วคนในจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมองหน้าคนกรุงเทพเนี่ยแหละ ว่าไอ้เห็นแก่ตัว ไอ้ทุเรศ มันน่าละอายไหมครับ ผมไม่ทราบว่าท่านจะคิดกันยังไงแต่เป็นผมผมคิดตรงนี้นะครับว่ามันน่าละอายนะครับว่าคนกรุงเทพแท้ๆแทนที่จะช่วยกันคิดช่วยกันอ่านี่คือประเทศไทยแต่คิดเอาตัวเองรอดไว้นะครับ ก็ใครที่ชอบฝั่งไหนอะไรท่านลองมองตรงจุดนี้แล้วกันว่าการกระทำถูกหรือเปล่า ทั้งที่ก่อนหน้านี้หลายๆอย่างนะครับว่าผู้ว่าหมูเองเนี่ยควรจะออกมาพูดบ้างแล้วแต่ผู้ว่าหมูก็ไม่พูดอะไรเท่าไหร่พูดเพียงเป็นอย่างเงี้ยนะครับและใครที่จะไป จับต้อง สิ่งของของทางราชการโดยเฉพาะของกทมก็จะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมว่าในกรณีนี้อะไรๆก็ฟ้องคือประเทศไทยเนี่ยนะครับคนบางกลุ่มเป็นพวก ถ้าใช้ภาษาที่ภาษาชาวบ้านที่เขาพูดกันนะครับ ลูกอีช่างฟ้อง มีอะไรคือกูฟ้องไว้ตลอดก่อนนะ ไม่ได้คิดหรอกว่าจะแก้ไขยังไง กูถูกเสมอ ใครทำไม่ถูกกูฟ้องก็ลองดูแล้วกันครับว่า ผู้ใหญ่ เป็นแบบนี้ แล้วหวัง จะไม่ให้เด็กๆฟ้องครูเหรอฮะ ดีนะครับครูอังคณาจบไปแล้วนะถ้าครูอังคณาไม่จบงานนี้มี สงสัยต้องฟ้องครูอังคณาแน่ๆ The Present Face วันนี้นะครับทิ้งไว้แค่นี้ให้ท่านลองคิดดูว่าถ้าเป็นคนกรุงเทพ แล้วเจอพ่อเมืองแบบนี้ ป้องกันใช่อาจจะยินดีที่บ้านน้ำไม่ท่วม แต่ภาพรวมแล้วครับ โอเคไหม กับการปล่อยผ่านธรรมดาน้ำมันไม่ท่วมหรอก จะปล่อยผ่านไป ช่วยให้ จังหวัดอื่นๆรอดพ้นจากการถูกน้ำท่วมขังเป็นเวลานานมันดีกว่าไหมครับ เราคนไทยด้วยกันควรจะช่วยกันใช่ไหม ถ้าหากว่าเรื่องเริ่มต้นแค่นี้ ยังไม่สามารถทำได้ แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ The Present Face ขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ